สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet ช่วงแน่จริงเหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
แน่จริงเหรอ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Funny Jump ค่ะสถานที่ออกกำลังกายแห่งใหม่นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังฮิตมาก ๆ เลย
โอ้โหไม่เห็นที่นี่เนี่ยนะ รู้เลยว่าเป็นการออกกำลังกายแบบอะไร ที่แท้เนี่ยนะ ก็แทมเล่นแทมโบลีนนั่นเองอ่ะ
โอ้สบายมาก ให้โชว์สัก step ไหม
เร็วนิกนิก
ธรรมดาจะที่ไหน
พ่อ
แม่ยอม
โอ้โห
เราจะยอมไม่ได้ออกมาแล้ว
โซ่โซ่เร็วหนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้โห อย่างนี้เนี่ยนะ ถ้าใครเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์หรือไม่เคยเล่นเนี่ย ก็เสียเปรียบแย่เลยอ่ะ อย่างเงี้ยเมียได้หน้าทิมแง่ๆเลยอ่ะ
นี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะมีผู้ที่จะมาสอนทักษะขั้นพื้นฐานการเล่นแทมโบลีนให้เราจ้า ขอต้อนรับพี่อเล็กเจ้าของ Funny Jump ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะมิล่าขออาสาเป็นล่ามแล้วก็เป็นพิธีกรภาคสนามเอง
โอเค
Mr. Alex, why do you like to play trampoline?
Because it's when people jumping, it's very, very a lot of adrenaline. It's very good for fitness, for sport, for everybody, family, teenagers, adults, no problem.
ก็เมื่อกี้นะคะมิสเตอร์อเล็กซ์เขาบอกว่าเวลาที่เรากระโดดเนี่ยสารอะดรีนาลีนมันจะหลั่ง มันจะทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็เหมาะได้ทั้งทุกวัยเลยทั้งผู้ใหญ่ทั้งวัยรุ่นแล้วก็เด็กเลยค่ะ
Mr. Alex, can you teach us a basic step to play trampoline?
Yes, I will be happy to teach you.
Okay.
Like this.
โอเค
เล็กทันพอดีเลยอ่ะ
First step.
ใช่ใช่ใช่
โอ้
Better to make super.
โซ่โซ่ตรงกลาง
แล้วก็กระโดดสูง
โอ้ขาตรงก้น
And a little help your arm.
อ๋อเอาแขนดันเอาไว้ อ๋อ พี่จูลองไหม พี่โม ก้นลง
ไม่อยากลองมาก
ไปสนุกมาแล้ว
Exercise for next step.
แล้วก็หยุดอ่ะ
And run.
โอ้
ใคร
ลงปุ๊บต่อ เพื่อนผมทำได้เลย
น่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรานะคะ ขอตัวไปซ้อมก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ
We have to say thank you that you teaching us basic step by step.
Thank you for you.
Thank you.
Thank you.
Thank you a lot ครับ
Thank you. Respect for you.
และทั้งหมดจะต้องเจอกับ mission Jump Up ครับ โดยให้ผู้เข้าแข่งขันนั้นจับฉลากจับคู่แข่งขันแบบน็อกเอาท์ครับ เอาล่ะครับต้องมาจับคู่แข่งกัน แข่งกันเพื่อชิงความเป็น King of the Jump ของ Strawberry Krubcake แข่งกันทั้งหมด 3 รอบด้วยกันครับ นี่ครับแบ่งสายกันแข่งเลยผู้ชนะในรอบสุดท้ายจะได้เป็น The Winner King of the Jump มาดูรอบที่หนึ่งกันครับ ผู้แข่งขันจะต้องวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางตามทางที่กำหนดไว้อะโอ้ยไม่ใช่ง่ายเลย ห้ามชนบล็อกที่วางขวางเอาไว้นะครับ ถ้าชนจะถูกปรับครั้งละ 5 วินาที นี่ครับ ผู้ที่ทำเวลารวมได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะเข้าสู่รอบต่อไป ก่อนอื่นต้องจับลูกบอลจับคู่กันก่อนครับ และนี่ครับจับกันได้แล้ว 4 คู่ครับ มาดูคู่แรกเลยดีกว่าพาสเตอร์เจอกับโซ่ครับ
พลัสเตอร์พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแค่ไหนคะ
พร้อมมาก
โอเค ถ้าพัตเตอร์พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
นี่ครับต้องกระโดดข้ามบล็อกเอาไว้ โอ้โห
ห้ามเดินนะคะ
เอาชนแล้วครับอย่างนี้ต้องบวกเพิ่ม 5 วินั่นชนอีก
พัตเตอร์วิ่งเลยจะหลับแล้วเย้
แล้วไปปัดกล่องข้างบนครับ นี่ครับพาสเตอร์ทำได้ 24 วินาที
โซ่คะเมื่อกี้พอสเตอร์ทำเวลาบวกกับที่ชนกล่องไปแล้ว 24 วินาที คิดว่าจะเร็วกว่านี้ไหมคะ
ก็น่าจะได้สัก4วินาที
4 วินาที
ชนอยู่ด้านข้าง
โอ้ขำดีจัง
เดี๋ยวต้องคอยดู
โอเคได้ ถ้าโซ่พร้อมแล้วก็เริ่มค่ะ
มาดูโซ่กันบ้างครับนี่ครับเด้งดึง โอ้โหนั่นยังไม่โดนเลย โอ้โหพลิ้วครับพลิ้วเอาชมหน่อยติดเลยปะท้อนี่ครับโอ้โหเด้งดึงดึงน่าเล่นจริงๆนั่นโอ้โหผ่านไปได้ผ่านไปได้อีกแล้ว อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว ปัดบล็อกข้างบนครับ ปัดป้าบไปอ้าวเฮ้ยปัดท้อมาพลาดตอนท้ายอ้าว
เร็ว
เอ๊บโอ้โหทำไป33วินาทีเชียวดังนั้นครับพาสเตอร์ทำคะแนนได้น้อยกว่าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ มาดูคู่ต่อไปดีกว่าโมโมกับจูนจะเป็นอย่างไร
และนี่ก็คือคู่ที่2ค่ะแต่ส่งจูนมาก่อน
โอเคค่ะเขาว่าแกก็คู่กับฉันนี่แหละ
ก็ใช่ไงจ๊ะอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มค่ะ
เอาละครับมาดูจูนครับโอ้โหเด้งครับตัวเบาครับตัวเบาไปเร็วเหลือเกินโอ้โหเอ้าชนไปแล้วครับ1บล็อกครับและนี่ครับโอ้โหไปได้พิ้วเอาโอ้โหชมหน่อยประตูหัวทิ่มเลยแม่คุณเอาลุกขึ้นมาแล้ว บวกไปกี่วิเนี่ยอ๋อบวก10วิครับ ปัดกองครับปาบก็ให้โอ้โห28วินาทีไม่เร็วครับ
มาโม่พร้อมไหมคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็จับเวลาเลยค่ะ
มาดูโมโม่กันบ้างครับสูงยาวเข่าดีเอาปะโถเร็วครับเร็วครับแหมมีสะดุดก็มีสะดุดนี่ครับโอ้โหผ่านไปได้ครับยังไม่พลาดเลยครับสุดยอด นี่เอาโดนไป1บล็อกครับโดนไป2บล็อกติดกันเอาเร็วเหนื่อยครับเหนื่อย
ฮึบค่ะฮึบค่ะฮึบฮึบค่ะฮึบ
รวมเวลาเป็น30วินาทีครับ มาดูคะแนนรวมครับเอาจูนทำได้ดีกว่าครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ และคู่ต่อมาเอมิเจอกับมิล่าครับโอ้โหต้องจับตาดูให้ดีแล้วล่ะ
และนี่นะคะก็เป็นคู่ที่3เอมี่พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
จับเวลาเลยค่ะ
เอาละครับอันนี้ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักครับดูครับโอ้โหพุ่งพรวดไปเลยทีเดียวครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับน้ำหนักดีเอาโดนไปครับโดนไป
หนึ่งแล้วค่ะเอมี่ใจเย็นๆค่ะลูกดีค่ะ
โอ้โห
สวยค่ะอีกอันนึงค่ะกระโดดฮึบค่ะฮึบ
นี่ครับทำไปได้21วินาทีไม่เลวเลยครับสุดยอด มาดูคนต่อไปนี่แหละ มิล่าครับถึงคิวแล้วครับโอ้โหจะเป็นอย่างไรกับ mission นี้
สู้ๆนะมิล่า รู้ตื่นเต้นถ้าพร้อมแล้วก็ จับเวลาเลยค่ะ
ตัวเบาครับตัวเบาครับอาจจะได้เปรียบครับ เริ่มต้นก็พลาดนะมันโต
จับเวลาอยู่ค่ะมิล่า
ให้กระโดดข้ามไม่ใช่กระโดดเตะนั่น เอาถือว่าผ่านนะครับเอ้าอันนี้ อ้าว
มิล่า
กรรมการให้ผ่านครับให้ผ่านครับ กรรมการใจดีเอามาโชว์เอามือไปเท้าให้ไหมครับให้ด้วยครับ
มิล่าฮึบ
กระโดดครับเร็ว
ไปค่ะ
ด้านไปกระโดดใส่บล็อกซะงั้น กว่าจะผ่านแต่ละอันครับทุลักทุเลเหลือเกิน
โดนทุกอันเลยค่ะ อันสุดท้ายมาดูกันนะคะว่ามิล่าจะแตะถึงหรือเปล่าฮึบค่ะลูกสาวฮึบ
โอ้โห
โอเค
ด้าน แพ้แล้วยังโดนบล็อกทับอีกซวยซ้ำซวยซ้อน น่าสงสารจริงๆอ่ะรวมเวลาได้59วินาทีแน่นอนครับเอมิผ่านเข้าสู่รอบที่2มาดูคู่ต่อไปครับนิกกับดานครับโอ้โหต้องจับตาดูให้ดี
และนี่นะคะบอกเลยว่าคือคู่สุดท้ายนิกได้ข่าวว่าคู่กับผู้หญิง
ใช่ครับ
ต้องแบบยอมให้หน่อยไหม แบบตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ถ้าแพ้ขึ้นมาทำไง
ก็แพ้สิครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็จับเวลาเลยค่ะ
มาดูนิกกันครับโอ้โหไวเป็นลิงเลยครับลิงที่ถนัดอยู่แล้วครับดูครับยังไม่โดนเลยยังไม่โดนเลย สุดยอดจริงๆแม่โอ้โหตีลังกาโชว์อีกต่างหากครับโอ้โห12 วินาที เร็วแล้วก็ไม่พลาดเลย
คนสุดท้ายตาลรู้สึกยังไงกับการแข่งขันในครั้งนี้คะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ค่ะ
อยากนั่งรถกลับบ้านตอนนี้เลยค่ะพี่จูน
ทำไม
โอ้โหหนูอยากวิ่งชนกล่องให้หมดเลย
อ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อกี้นะคะนิกทำเวลาไปได้12 วินาทีแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราใช้ตาลเริ่มที่ตรงนี้ค่ะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วก็จับเวลาเลยค่ะ
แม่
อุ้ยตา
เอ้ากระโดดดีเหมือนกันครับ
ลูกอย่าชน
เอา มันโทษชมหน่อยไม่ได้
ใจเย็น อย่ากลัวกล่องลูกอย่ากลัว
ติดอีกตั้งหาก นี่ครับโอ้โหโอ้โหเอาเร็วครับเร็วโอ้ยชนอีกแล้วอ่ะ มันยากนะครับและอย่าบอกจะตีลังกาแบบนี้นะไม่ต้อง บวกไป15 วิครับแล้วสุดท้ายต้องไปปัดบล็อกครับนี่ครับอาปะ อะไรเราปัดกล่องสิเร็ว นั่น ไหวไหมเนี่ยเอาเร็วครับ
พี่ว่ากลับไปเล่นที่บ้านไหม
3 วันผ่านไป ตาลครับ เห็นว่าเวลาเกินไปเยอะแล้วยอมแพ้ดีกว่าทำไม่สำเร็จครับทำให้นิกนี่ใช้เวลาไปแค่12 วิผ่านเข้ารอบที่2จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องมาติดตามนะครับ